สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยอีกคือเก่าเนาะค่ะ เจ๊ตาจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาในวันที่ 30 เด้อค่ะ ลงมื้อนี้ มื้อนี้วันที่ 28 เนาะ มื้อคืนนี้เลขล็อกจิก มีผู้ใดได้หลาย หรือได้น้อยบ่คะ เจ๊ตาคิดว่าจั่งใดก็ได้อยู่แล้วเนาะ เลขเพิ่นเข้าเพิ่นดังคักเด้ ของล็อกจิกเมื่อคืนนี้ เอาไปวิ่งรูด 6 7 เนาะค่ะ ล่างกับ 86 สามตัว 667 เบิ้ลก็ 66 เนาะ ไปเบิ่งแนวทางมื้อนี้ของเพิ่นค่ะ ได้มาแล้ว ไปเบิ่งค่ะ นี่ก็จะเป็นแนวทางเลขล็อกจิกเนาะค่ะ ลาวพัฒนาของมื้อคืนนี้เนาะค่ะ ล็อกจิกเข้า เข้าเต็มเต็ม เข้าคัก เข้าคัก เข้าแน่เนาะพี่น้อง วิ่งรูด 6 7 เนาะ เลขล่างออก 86 ค่ะ 68 ของล็อกจิก 66 ตัวเบิ้ลค่ะ สามตัวเต็มเต็ม 667 ป๊าด มาดังมาเปี้ยงคักแท้ล็อกจิก เอฟซีทุกท่าน คือสิมีผู้หมานผู้ได้อยู่ดอกเนาะ มีแน่นอนล่ะ เจ๊ตาว่า ดีใจนำเด้อค่ะ ไผได้นำเลขล็อกจิกเนาะ ลาวพัฒนาของวันที่ 27 เนาะค่ะ 27 เพิ่นดังเพิ่นปังคัก ทั้งสามตัว ทั้งตัวเบิ้ล ทั้งสองตัวล่าง ทั้งวิ่งรูด 6 7 เนาะค่ะ เลขล็อกจิก ดีใจนำค่ะ ดีใจนำ จั่งใดก็กราบขอบบุญขอบคุณล็อกจิกเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางเนาะ ทางช่องเจ๊ตา ตัวใหม่เพิ่นมาแล้วค่ะพี่น้อง วันที่ 30 เลขล็อกจิกมาแล้ว ล็อกจิกมาแล้วค่ะ 30 ลาวพัฒนา วิ่งรูดเพิ่นก็จะมี 4 กับ 5 ค่ะ 4 กับ 5 สองตัวหกหาง 46 47 48 56 57 58 เบิ้ลก็จะมี 44 กับ 55 ค่ะ สามตัวสี่หาง 456 457 458 445 ค่ะ วันที่ 30 เป็นวันจันทร์เนาะค่ะ พี่น้อง มื้อนี้เจ๊ตาลงให้ไปก่อนเนาะ ลงไปก่อน 2 วันเนาะค่ะ สำหรับลาวพัฒนาแนวทาง ของเลขล็อกจิก สุดดังสุดปังเนาะค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะของเพิ่น 46 56 8 48 58 เด้อค่ะ ตัวเน้นสามตัวก็จะมี 456 458 ตัววิ่งรูดอย่าลืมเด้อค่ะพี่น้อง ตัวเบิ้ล ตัววิ่ง ตัวรูด เบิ่งประวัติของเพิ่นเนาะ เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะ เอฟซีใหม่ของเจ๊ตาพารวย แคปหน้าจอของวันที่ 30 แคปหน้าจอไว้ค่ะ ของล็อกจิก ติดตาม ติดตามต่อค่ะ ติดตามต่อเนาะ ไปต่อค่ะ วันที่ 30 กราบขอบบุญขอบคุณเลขล็อกจิกเนาะค่ะเนาะ เอามาไปเบิ่งของเซียนคนใหม่เนาะค่ะ เลขมีที่มาค่ะ เลขมีที่มา เพิ่นเข้าตัววิ่งรูดเนาะ วันที่ 27 เลขมีที่มาเข้าไปตัวเดียว 7 ค่ะ วิ่งรูด เข้าไป 7 เนาะ ก็ถือว่าบ่หลุดเนาะค่ะ ก็ถือว่าเดินอยู่ เลขมีที่มาเนาะค่ะ กราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มาเด้อค่ะ ที่เอามาวางทางช่องเจ๊ตาเนาะ ไปต่อให้กำลังใจกันต่อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เอามาวางทางช่องเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณเอฟซีทุกท่านค่ะ ที่เข้ามารับชม มากดไลค์กดแชร์เนาะ มาคอมเมนต์ มาติดตามในช่องเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะ มาเบิ่งแนวทางใหม่ของเลขมีที่มากันเนาะค่ะ เลขมีที่มาตัวใหม่เพิ่น วันที่ 30 เห็นชัดบ่พี่น้อง ชัดอยู่เนาะ เลขมีที่มาลาวพัฒนาวิ่งรูด 3 กับ 5 สองตัวหกหางค่ะ 39 30 31 59 50 51 เบิ้ลก็จะมี 33 กับ 55 ค่ะ สามตัวสี่หาง 359 350 351 335 ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะของเพิ่นค่ะ 39 39 59 31 51 ค่ะ สายวิ่งสายรูดอย่าลืมเด้อค่ะ 35 เบิ้ลกะ 33 55 เนาะ เป็นเลขมีที่มาเนาะค่ะ แคปหน้าจอค่ะ เอฟซี แคปหน้าจอไว้ เอาไว้พิจารณาเนาะค่ะพี่น้อง พิจารณาวันที่ 30 เนาะ เลขมีที่มา ไปต่อค่ะ ไปต่อ จะเป็นของมาดามคำนวณเนาะค่ะ มาดามคำนวณก็ให้มาแล้วเนาะค่ะ ให้มาแล้วค่ะ มาดามคำนวณ วันที่ 27 มาดามคำนวณเพิ่นหลุดไปเนาะ นางเอก ก็บ่เป็นหยังค่ะ ตามกันใหม่ ไปใหม่ มื้อใหม่เนาะ ไม่เป็นไร เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ ถ้าเลขหลุดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะ ไปเบิ่งโตใหม่มื้อใหม่กันเนาะค่ะ ไปลุ้นใหม่ของมาดามคำนวณเนาะ ลุ้นใหม่กันวันที่ 30 เนาะค่ะ วันที่ 30 ไปลุ้นต่อมาดามคำนวณ ลาวพัฒนา วิ่งรูดเพิ่นก็ให้มา 3 กับ 8 ค่ะ 3 กับ 8 สองตัวหกหาง 39 30 31 89 80 81 เบิ้ลก็จะมี 33 กับ 88 ค่ะ สามตัวสี่หาง 389 380 381 338 ค่ะ ของมาดามคำนวณเนาะ วันที่ 30 ไปใหม่ตัวเนาะพี่น้อง ชอบกะจัดค่ะ แคปหน้าจอของมาดามเนาะ แคปไว้เขียนไว้ค่ะ ชอบเอาไปลุ้นมื้อใหม่ เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ เป็นของธรรมดาเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง เป็นของธรรมดาเนาะค่ะ ต่อไปเป็นของใคร ต่อไปเป็นของซองสุวรรณเนาะค่ะ ซองสุวรรณเพิ่นเข้าไปตัวเบิ้ล 66 ตัววิ่งรูดเนาะค่ะ วันที่ 27 ซองสุวรรณก็ถือว่าดังว่าปังเนาะ เข้าตัวหนึ่ง เข้าบนล่าง 6 เนาะค่ะ วิ่งรูดบนก็ 6 ล่างก็ 6 เนาะ เบิ้ล 66 เนาะ ของซองสุวรรณ ไปใหม่ค่ะ ไปใหม่ เพิ่นให้มาแล้ว จั่งใดก็กราบขอบบุญขอบคุณซองสุวรรณเด้อค่ะ ที่เอาเลขมาวางแนวทางเนาะ ทางช่องเจ๊ตาพารวย กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ วันที่ 30 มาแล้วเนาะค่ะ เพิ่นให้มาแล้วซองสุวรรณ ไปต่อกันลุ้นกันต่อ สายวิ่งสายรูดก็อย่าลืมเนาะค่ะ เบิ้ลของซองสุวรรณก็ได้ เพิ่นก็ถือว่าเข้าดีเดินดีอยู่ค่ะ ซองสุวรรณให้มาวันที่ 30 วิ่งรูดก็จะมี 2 กับ 4 2 กับ 4 สองตัวหกหาง 28 29 20 48 49 40 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 22 กับ 44 เนาะ สามตัวสี่หาง 248 249 240 224 ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเพิ่น 28 48 20 40 เด้อค่ะ ตัววิ่งตัวรูดกับตัวบนอย่าลืมเนาะพี่น้อง อย่าลืมตัวเบิ้ลของเพิ่น ชอบกะจัดค่ะ แคปหน้าจอไว้ซองสุวรรณเนาะ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีใหม่ เอฟซีเก่าค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่เข้ามารับชมมาให้กำลังแรงใจทางช่องเจ๊ตาพารวยเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณซองสุวรรณหลายๆ คือกันเนาะค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะสามตัวอย่าลืมเด้อค่ะพี่น้อง 248 240 เลขสามตัวเพิ่น มีเน้นอยู่สองหางเนาะค่ะ อย่าลืม แล้วก็ตัววิ่งตัวรูดเนาะค่ะ ตัววิ่งตัวรูดของซองสุวรรณ ที่ผ่านมาประวัติเพิ่นก็นี่ล่ะค่ะ ของเมื่อคืนนี้เนาะ วันที่ 27 เข้าไป ตัวเบิ้ล 66 อย่าพลาดกันเนาะ ชอบกะจัดค่ะ แคปหน้าจอ ไปลุ้นต่อกันใหม่เนาะค่ะ คลิปนี้ก็กราบขอบบุญขอบคุณทุกคนเด้อค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเจ๊ตาเนาะ ขอให้มีความสุขกัน ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ มีความสุขตลอดทั้งวัน เดินทางไปไสก็ให้ปลอดภัย เดินไปให้มีโชค กลับมาให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ